สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนชาว Techhangout ทุกท่านนะครับผมกลับมาอยู่กับผมแม็กเหมือนเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการทำคลิปทดสอบเล่นเกมบน smartphone ครับสำหรับ smartphone ที่ผมจะนำมาทดสอบในคลิปนี้เป็น smartphone gaming จากแบรนด์ Huawei นะครับอย่างในรุ่น Huawei Mate 20X รุ่นนี้เลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่านะครับว่าถ้าผมนำ smartphone รุ่นนี้ไปทดสอบเล่นเกมผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไงก่อนชมครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเราไปชมกันเลย Let's go ไป ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะมาทำการทดสอบกันครับเดี๋ยวเรามาทราบสเปคของ Huawei Mate 20X รุ่นนี้กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ Huawei Mate 20X รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin นะครับ980 นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็มาพร้อมกับ RAM 6 GB นะครับ GPU เนี่ยจะเป็น Mali G76 นะครับ MP10 ในส่วนของคะแนน AnTuTu นะครับที่ผมทดสอบได้อยู่ที่ 248,712 คะแนนส่วนคะแนน GPU ครับอยู่ที่ 81,843 คะแนนนะครับในส่วนของ อุณหภูมินะครับก่อนที่เราจะทำการทดสอบตอนนี้อยู่ที่ 36 องศาแบตเตอรี่อยู่ที่ 67% นะครับแล้วก็อุณหภูมิภายนอกนะครับโดยการใช้เครื่องวัดอุณหภูมินะครับผมก็จะอยู่ที่ 35 องศานะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับว่า Huawei Mate 20X ถ้านำมาทดสอบเล่นเกมผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไงนะครับเอาละครับผมสำหรับเกมแรกเลยนะครับที่เราจะมาทำการทดสอบกันนะครับเราอยู่กับเกม PUBG Mobile นั่นเองครับการตั้งค่าของผมตอนนี้นะครับผมเปิดภาพระดับ HDR HD นะครับผมแล้วก็ frame rate เนี่ยอยู่ที่ Ultra นะครับแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมโอเคนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับว่า Huawei Mate 20X รุ่นนี้ถ้านำมาทดสอบเล่นเกม PUBG Mobile ผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ สำหรับ Huawei Mate 20X รุ่นนี้นะฮะจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7.2 นิ้วนะครับจะมีรอยบากเป็นรูปหยดน้ำนะฮะเวลาที่เราเล่นเกม PUBG Mobile เนี่ยเราจะสามารถใช้พื้นที่แบบเต็มจอมากๆแล้วก็หน้าจอเนี่ยจะเป็นจอ AMOLED นะครับสีสันหน้าจอถือว่าสดใสมากๆนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะมาพร้อมกับลำโพงคู่ด้วยนะครับลำโพงคู่ด้านบนด้านล่างนะครับมิติเสียงเนี่ยถือว่าดังมากๆนะฮะท่านผู้ชมนี่ผมยังไม่ได้เปิดสุดนะฮะนะครับถ้าเปิดสุดเดี๋ยวเพื่อนๆจะ ไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ถือว่า frame rate ลื่นเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม ด้านหน้ามีคนนะครับน่าจะเป็นเพื่อนเรานะฮะ ผมเล่นไปตอนนี้ประมาณเกือบ20 นาทีแล้วนะครับตอนแรกจริงๆนะผมเล่นไปแล้วนะตาหนึ่งแต่ว่าโดดลงมาแล้วตกนะอัดคลิปไม่ทันนะครับก็เล่นไปประมาณ20 นาทีแล้วนะฮะท่านผู้ชมความร้อนเนี่ยถือว่ายังไม่ร้อนนะครับเนี่ยครับ ผมจะยิงให้ชมนะฮะจาก35 องศาเล่นไป20 นาทีเนี่ย ความร้อนขึ้นมาประมาณ5 องศาหรือว่า40 องศาเนี่ยครับถือว่าไม่ร้อนนะถือว่าโอเคมากๆนะฮะแล้วก็รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ ระบบระบายความร้อนรุ่นใหม่ของ Huawei ด้วยนะครับที่เขาเคลมว่าเล่นนานๆเครื่องไม่ร้อนนะครับแล้วก็ frame rate ไม่ตก แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัว GPU Turbo ด้วยนะครับเวอร์ชัน 2.0 นะฮะ ก็ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะว่าจะเล่นได้ลื่นไหลขนาดไหนนะฮะ สำหรับเกมนี้ ผมจะตายอีกหรือเปล่านะฮะตอนนี้มีเสียงปืนเพื่อนยิงกันอยู่ข้างหน้าเรานะฮะทางขวามือ นะฮะ ของผมก็ยังไม่มีเลยนะฮะต้องหลบก่อนนะฮะ ปืนไม่มีเลยฮะท่านผู้ชมเพื่อนเก็บไปหมดแล้ว โอ้ยถ้าออกไปตายแน่ฮะปืนไม่มีเลย โอเคครับผม ให้เพื่อนลุยก่อนนะฮะ ตอนนี้ถือว่าไหลลื่นมากๆนะฮะมีเสียงคนเดินครับผมมีเสียงคนเดิน มีเสียงคนเดินครับเราไม่มีปืนเราปาระเบิดเอาแล้วกันนะ ปาระเบิดเอาแล้วกันนะฮะปืนไม่มี อย่าเพิ่งทักมาอย่าเพิ่งทักมา เพิ่งทักมานะครับ โอเคครับผมให้เพื่อนเก็บเลยแล้วกันเราปืนไม่มีนะฮะเรายังสู้ใครไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีปืน โอเค ผมหาปืนกันนะวิ่งหาปืนกันนะท่านผู้ชม ไม่มีปืนให้เหลือหลงเหลือให้ผมสักอันเลยเหรอเนี่ย นะ60 FPS ก็เล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยนะฮะ โอเคครับผมปืนพกก็ยังดีฮะ ชุดสวยดีนะฮะโดชุดเขาก่อนนะ โอเคครับผม เราจะวิ่งไปข้างหน้านะครับ การหันซ้ายหันขวาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับการติดนิ้วการตอบสนองก็ถือว่าทำได้ดีนะครับท่านผู้ชมก็เหมาะนะ ก็ถือว่าเป็น smartphone gaming ของแบรนด์หัวเว่ยที่ดีเลยทีเดียวนะครับ หน้าจอใหญ่บางคนชอบถามผมนะพี่ ตัวนี้เนี่ยกับตัว ROG Phone เล่นตัวไหนเนี่ยไอตัวนี้ครับเขาตอบโจทย์ในเรื่องของหน้าจอใหญ่แต่ว่า ROG Phone เนี่ยหน้าจอมันจะเล็กแล้วก็ได้เรื่องของอุปกรณ์เสริมนะครับ แต่ว่าราคา ROG Phone ก็แพงกว่านะแต่ตัวนี้ราคาถูกกว่านะครับ ก็แล้วแต่คนนะว่าชอบแบบไหนอยากได้จอใหญ่นะฮะอยากได้จอใหญ่จอเล็กก็ เลือกเอานะฮะ โอเคตอนนี้ก็ถือว่าลื่นๆเลยนะท่านผู้ชม เปิดนะฮะ อาการ frame rate ตกไม่มีเลยนะฮะ แล้วก็รายละเอียดกราฟิกเงาต้นไม้ก็จัดเต็มนะฮะเราหมุนนี่ไม่มีอาการหนืดมือเลย ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ มีอาการหนืดมือ นะฮะ การตอบ สนองซ้ายขวาก็ถือว่า ดีนะฮะ เนี่ยผม มีแต่ปืนลูกซองนะอยากให้ผมเล่นลูกซองนะโอเคคนจริง ลูกซองก็ได้ฮะ ลูกซองก็ได้คนจริง ฮะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะโอเคครับผมกระเป๋าเวล2 very good เพื่อนเราขึ้นไปข้างบนแล้วนะ ผมอยากได้ที่มันซูมอ่ะท่านผู้ชม ปืนที่มันซูมอ่ะผมอยากดูว่า scope มัน ช่วงที่เราใช้ scope มัน นี่หรือเปล่าครับมันแหลกหรือเปล่านะ มีปืนที่มันซูมได้เลยเพื่อนเก็บไปหมดแล้ว นะ ไม่มีปืนที่มันซูมได้นะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าลื่นๆเลยนะฮะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด อาจจะมีเสียงอะไรเข้ามาใหม่นิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยอยากอัดตอนกลางวันนะเพราะแถวบ้านผมมันเสียงดัง นะฮะ โอเคนะครับถือว่าลื่นๆมากๆนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ลองขับรถดูนะครับว่ามันจะลื่นไหลขนาดไหน ขับรถ แทรกเพื่อนไปเลยจ้า ณจุดนี้ ผมมีคนยิงผมจากข้างหลังนะฮะ ก็ถือว่า frame rate ดีมากๆนะท่านผู้ชม ผมก็จะขับรถวนตรงนี้ฮะ ขับรถวนไปเรื่อยๆนะขับรถไปเรื่อยๆนะฮะ จะให้เพื่อนไปเก็บนะครับ ขับรถล่อโอ้ยโอ้ยอย่าโดนยิงอย่าโดนยิงอย่าโดนยิง ขอให้ไม่ใช่คน แต่ผมยศเยอะ ผมยศเยอะโอ้ยเพื่อนเราโดนนะท่านผู้ชม เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนขับรถชนเลยแล้วกัน จากไหนจากไหน ขับ รถชนเลยแล้วกันนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่แหละน็อกไปดีทำเพื่อนเราเหรอนาย ทำเพื่อนเราเหรอนาย ไปช่วยเพื่อนกันนะฮะ โอเคครับผม ถือว่าลื่นๆเลยนะครับช่วงที่เรากระโดดลงกระโดดรถอะไรเงี้ยก็ไม่มีอาการกระตุกเลยนะฮะ ทำไมเพื่อนเราหมอบวะ โอเคฮะ ต้องบวกแล้วจุดนี้ไม่กลัวครับวิ่งใส่เลยฮะ เบอร์3คนจริงต้องวิ่งใส่ฮะจุดนี้ โอเคครับ โอ้ยมีเสียงปืนฮะ กระสุนไม่มีโอ้ชีวิต เดี๋ยวเราลองใช้ scope ดูนะฮะ ใช้ scope ก็ทำออกมาได้ลื่นเลยนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวลอง touch screen พร้อมกัน2นิ้วดูนะ โอเคครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ โอเคครับไม่มีปัญหาอะไร เนี่ยเสียงมิติลำโพงแยกซ้ายขวาได้ดีมากเลยนะฮะท่านผู้ชม โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการทดสอบเล่นเกมบนเครื่อง Huawei Mate 20X นะครับสำหรับเกม PUBG Mobile โดยรวมปรับภาพระดับนี้นะครับสามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพบกับเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะสำหรับเกมถัดไปนะครับที่เราจะมาทำการทดสอบกันนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Rule of Survival นะครับท่านผู้ชมสำหรับการตั้งค่าผมตอนนี้นะฮะปรับ ทุกอย่างนะครับผมสูงสุดหมดแล้วนะครับแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่านะครับว่า smartphone รุ่นนี้เนี่ยถ้านำมาเล่นเกม Rule of Survival นะครับจะเล่นเกมได้ลื่นไหลขนาดไหนนะครับผม โอเค ก็เก็บของก่อนนะฮะเก็บของก่อนไม่รอแล้วนะ โอเคครับผม การทัชสกรีนนะครับการตอบสนองเสียงลำโพงหน้าจอถือว่าทำได้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับผม โอเคครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้สโคปแล้วนะฮะ ตอนนี้ โอเคครับผม หมวกมาครบแล้วฮะ หมวกมาครบหมดแล้วนะฮะ โอเคครับ โอเค มีเสียงคนเดินนะข้างล่าง ไม่เป็นไรฮะเราค่อย จัดการทีหลัง เก็บของก่อน น่าจะเป็นบอทนะท่านผู้ชมบอท น่าจะเป็นเสียงบอทนะ โอเค ยิงกันละยิงกันละ ยิงละ โดดลงเลยฮะคนจริง ไปแล้วฮะท่านผู้ชม นี่แหละกี่ตัวกี่ตัวบอททั้งนั้นนะฮะ ที่ยิงกันอยู่นี่คือบอททั้งนั้นนะฮะดงบอท เราก็จะยิงอย่างเดียวฮะ โอ้เฮ้ย ทำไมบอทยิงเราเลือดออกเลยนะเกือบตาย ลงบอทตรงนั้นนะ มีกับบอทนะฮะแต่หนึ่งสวยพี่สวย แล้วทำได้ไหลลื่นเลยทีเดียวนะฮะอุ้ยบอทเกือบยิงผมตายนะฮะ บอทเกือบยิงผมตายเลยฮะ โอ้โห บอทยิงผมตายครับเกมนี้ นะฮะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่า ไม่ต้องกังวลนะครับก็เล่นได้แบบลื่นๆแหละนะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถการใช้ scope คูณ4นะครับก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลยสำหรับเกม Rule of Survival นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาพบกับเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเกมสุดท้ายนะครับผมที่เราจะมาทำการทดสอบกันนะครับตอนนี้เราอยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงลงมานิดนึงนะครับเพราะว่าเสียงลำโพงค่อนข้างดังนะครับสำหรับเกม ROV นะครับผมตอนนี้ผมปรับภาพทุกอย่างสูงสุดหมดแล้วนะครับแล้วก็รุ่นนี้สามารถเปิดภาพแบบ 60 fps ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับว่า Huawei Mate 20X รุ่นนี้ถ้าเล่นเกมนี้จะได้ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ frame rate วิ่งอยู่ประมาณ 60 แบบนิ่งๆเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับนะฮะวิ่งแบบ 60 แบบนิ่งๆเลยนะครับผมณตอนนี้นะฮะโอเคครับผมได้โจทย์มาแล้วฮะบวกแล้วบวกต่อ โอ้ my god โอ้โหครึ่งหลอด อารมณ์เสีย ครึ่งหลอดเลยฮะ ทำไมแรงอย่างนี้ล่ะตัวเธอ ตัวเธอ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 ไม่แรงอย่างนี้ล่ะอย่างนี้ล่ะ อย่างนี้ล่ะตัวเธอยังไงยังไงตัวเธอนี่ล่ะนี่ล่ะวิถีคนจริงนะฮะคนจริงไม่พูดเยอะเจ็บคอนะฮะ ตัวเครื่องตอนนี้ที่ผมทดสอบนะครับเล่นอยู่เนี่ยตอนนี้ ยังไม่รู้สึกว่ามันร้อนเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะฮะ แบบรู้สึกว่าตัวเครื่องแค่อุ่นๆนะครับไม่ได้ร้อนนะฮะ ให้เรามาดิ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  มาดิเดี๋ยวผมจะล่อนะครับล่อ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  ล่อโอ้ยเกือบโดนฮะท่านผู้ชมเกือบโดนหัวผม โอเคเรากลับก่อนดีกว่า ขอตรงกลางเนี่ยตรงกลางช่วยทีช่วยที โอเคครับกลับไปเพิ่มเลือดก่อนนะฮะตอนนี้ frame rate อยู่ประมาณ60แบบนิ่งๆเลยนะถือว่าทำ frame rate ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อุณหภูมิตัวเครื่องเนี่ยเวลาที่เราเล่นผมไม่ใส่เคสเนี่ยยังไม่รู้สึกว่ามันร้อนเลยนะขณะที่ผมแบบว่าไม่ได้เล่นในห้องแอร์นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับกดติดตามฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนะฮะเวลาที่ผมมี smartphone รุ่นใหม่ๆแบบนี้เนี่ยผมจะได้นำมาทดสอบเล่นเกมให้เพื่อนได้รับชมนะครับ โอเคครับผม โอเคครับยังไงเรามาดิมาดิมาดิ มาดิโอ้โห ความไม่ยิงนะฮะ ยังไงเรามาดิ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  เราต้องเล่นให้เป็นนะฮะเราต้องใช้ป้อมบังนะฮะอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับผม นิดเดียวจริงๆครับท่านผู้ชมนี่โอ้โหเกือบตายฮะเราเกือบตายโอเคเราขึ้นไปช่วยเพื่อนด้านบนนะฮะ ตอนนี้ก็ frame rate ถือว่านิ่งๆเลยนะท่านผู้ชม frame rate 60 นิ่งๆนะฮะเฮ้ยเจอโจทย์เก่าโจทย์เก่านี่ไงล่ะตันไปดิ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  ยังไงเราไงเราเอาไหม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  เอาไหมยังไงมาดิเอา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 ไหมเอามาดิเอามาดิมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงล่ะพลาดแล้วเราพลาดแล้ว หรือว่าผมพลาดหรือว่าผมพลาด โอเคครับผมเพื่อนช่วยจังหวะสุดท้ายนะฮะ ถือว่าเฉียบแล้วก็ very good นะครับ frame rate ตอนนี้นะครับผมอยู่ราวๆ60ถือว่า frame rate นิ่งมากๆนะครับแล้วก็เสียงลำโพงดังมากๆท่านผู้ชม หน้าจอ 7.2 นิ้วเนี่ยก็ถือว่าเราเล่นเกม ได้แบบเต็มจอเลยนะครับก็เหมาะสำหรับแบบว่าคนที่แบบว่าชอบเล่นเกมนะครับถือว่าเป็น smartphone gaming ของแบรนด์หัวเว่ยที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อนะฮะ อาจจะมีเสียงอะไรแทรกเข้าไปในไมค์หน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม พอดีข้างบนห้องผมเนี่ยเขาอาบน้ำนะเสียง ห้องน้ำก็จะดังนิดนึงนะฮะโอเค จัดต่อครับเรามาดูช่วงที่แบบskill แบบชุลมุนแบบนี้จังหวะนี้ โอ้โหไงเราโดดมานี่ไงนะครับผมโอ้โห frame rate นิ่งมากนะท่านผู้ชม นะเสียงลำโพงก็ถือว่าดังมากนะครับโอเคนะฮะ นิ่งมากดังมาก นี่ฮะเพื่อนเราเรียกแล้วนะครับ ให้เราไปออกลาง ออกลางออกลางเฮ้ยไปไหนหมดเนี่ยเพื่อนเรานะฮะไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดจ้า ไปไหนหมดจ้า เล่นแบบนี้เล่นแบบนี้เล่นแบบนี้ก็แพ้สิจ้าโอ้ยโดนอีกแล้วฮะเราโดนอีกแล้วฮะท่านผู้ชมนะครับ จังหวะนี้ โดนอีกแล้วฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับผมสำหรับการเล่นเกมบนเครื่อง Huawei Mate 20X รุ่นนี้นะครับสำหรับเกม ROV เนี่ย frame rate ถือว่านิ่งมากๆนะอยู่ราวๆประมาณ 59-60 frame rate นะครับส่วนเกมอื่นๆอย่างเกม PUBG หรือว่า Rule of Survival ก็ถือว่าเล่นเกมได้แบบลื่นไหลเลยเสียงลำโพงนะครับหน้าจอนะครับผมแล้วก็เรื่องความร้อนเนี่ยในรุ่นนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ สำหรับอุณหภูมินะครับ เราเล่นเกมไปประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงเนี่ยอุณหภูมินะครับ ตอนนี้อยู่แค่ 39 องศาเท่านั้นนะครับ 39 องศา 40 องศาเท่านั้น ก็ถือว่าเรื่องของอุณหภูมิตัวเครื่องทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ จากที่เราเล่นไปเนี่ยนะครับผมก่อนหน้านี้ 67% นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 54% นะครับ กินไปประมาณเกือบ 20% นะครับ ก็ถือว่าแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะครับผม โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับการอัปเดตคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครนะฮะแล้วก็สำหรับรีวิวเต็มๆนะครับ รอกันอีกสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้น้องนายกำลังทำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเสร็จแล้ว ผมจะทิ้งไว้ให้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปเปิดชมกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมแอดมินแม็กนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับ